โอเคฮะก็สวัสดีคนดูทุกท่านครับผมใหญ่ที่99นะฮะมาเจอทุกคนกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมตัวเกมก็เพิ่งได้อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ได้เตะ 25 เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้มาแล้วนะฮะ5ดาวนะฮะผมก็จะมาแลก griezmann นะครับผม โอเคฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะฮะ โอเคไม่เป็นการรอช้านะครับผมจะแลก griezmann เพื่อจะไปอัพค่าพลังให้ดูกันนะฮะทุกคน ผมจะแลกเลยแล้วกันนะฮะ กดไปเลยนะฮะนี่ครับผม5ดาวนะฮะ นี่ครับการเปิดตัวนะฮะผมสีชมพูซะด้วยนะฮะ griezmann ร่างนี้นะฮะ โอเคนะครับผมก็จะกดล็อกไว้เหมือนเดิมนะฮะทุกตัวต้องกดล็อกนะครับผม
2,000 years later.
โอเคฮะหลังจากที่เราได้แลกมาแล้วนะฮะผมก็จะมาถึงวิธีการอัพ นะฮะผมเดี๋ยวผมจะไปเพิ่ม level up กันก่อนนะฮะ โอเค เราก็ต้อง ใช้ step ที่ให้มันได้ point เหลือ point เยอะที่สุดนะฮะ ตอน28นะครับผมกดไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปฮะก็จะเป็นการอัพค่าพลังนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนในการอัพเนี่ยก็มีหลายวิธีนะครับผมอัพ griezmann ร่างนี้นะเดี๋ยวจะกด auto ให้ทุกคนดูก่อนนะครับนี่ครับ นี่คือการอัพ auto นะตัน96นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนดูค่าพลังทุกคน อันนี้ดูกันนะฮะ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับค่าพลังในการกด auto นะฮะ ผมก็จะมีสูตรของผมอยู่นะฮะสูตรของผมนี้ค่าพลังก็ จะได้แค่95นะครับผมเมื่อ boost เมื่อจัดลูกทีมก็จะ boost 4นะฮะได้99นะครับผมเดี๋ยวมาดูสูตรกันว่าผมอัพยังไงนะฮะ นี่ครับผม ก็คงจะรู้แล้วครับว่า ร่างนี้เนี่ยจะเพิ่มอะไรบ้างนะฮะทุกคนก็พอจะเข้าใจแล้วนะฮะถ้า ใครที่ชำนาญอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวการยิงไปก่อนเลยนะครับ8นะครับผม เอาแล้วนะครับผม นี่ครับผมตัวที่2ไม่ต้องใส่นะครับตัวส่งบอลนี้นะครับมาใส่ตัว เลี้ยงบอลของบนเลยนะครับผมใส่ไป9นะฮะ นี่ผม นี่นะฮะแล้วก็เกมลุก speed ต้นครับผมใส่ไปเลยนะครับผม9เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ เอาแล้วนะฮะแล้วก็ speed ความอึดความทนนะครับผมใส่ให้หมดเลยนะครับผม8นะฮะ นี่ครับผม8998นะฮะเดี๋ยวก็จะได้อยู่ที่95นะครับผมจะเลื่อนดูค่าพลังให้ดูเลยนะฮะทุกคน นี่ครับผมลูกยิงลูกโค้งยังเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็ตัวจ่ายบอลก็จะลดลงเยอะนะครับผมเพราะผม มีเจตนาที่จะ อัพเพื่อจะไปยืนกองหน้าโดยเฉพาะเนี่ยนี่นะครับผม ความอึดแล้วก็ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะผม โอเคครับผมจะเอาสูตรนี้เลยนะฮะกดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะฮะนี่มาแล้วนะครับผมได้แล้วนะฮะ ได้99เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดู ค่าพลังแกนในเมื่อเราจัดลงทีมแล้วมันจะบูทให้เท่าไหร่นะฮะ โอ้โหเล่นใน5ตำแหน่งด้วยฮะสม griezmann เป็นตำแหน่งตัวรุกจริงๆฮะ ได้หมดเลยฮะร่างนี้ โอเคนี่ครับผมบูทมาอย่างละ2นะฮะค่าพลังนี้บูท4นะครับผม99โอ้โหอย่างตึงนะฮะ นี่ครับผมโอ้โหลูกยิงลูกโค้งเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ นี่ครับผม speed แล้วก็ speed ต้นนะครับผมสีเขียวทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือความแข็งแกร่งแล้วก็ความอึดในเกมนะฮะยืน90นาทีสบายเลยอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่คือ skill ครับ double touch แล้วก็อื่นก็มีดังนี้นะครับผมนี่นะฮะลูก ใส่ได้ลูกฟรีคิกลูกเตะมุมได้แน่นอนครับผม โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการอัพค่าพลังนะครับผมใครที่ชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม